ในยุคนะครับที่ต้องบอกว่า creator นะครับเฟื่องฟูมากๆเนอะผมคิดว่าหลายๆคนก็อยากได้กล้องสักตัวหนึ่งนะครับในการเอามาใช้งานนะครับเป็น creator สำหรับ vlog เอยถ่ายวิดีโอนู่นนี่เอยนะครับซึ่งก็ต้องบอกครับว่าในปัจจุบันกล้องหลายๆตัวนะครับก็มีความขาดขาดเกินๆเช่นหนึ่งอ่ะไฟล์ไม่ดีเอยอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องรองมากแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการสั่นมันไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเจ้าตัวกล้องพวกกล้องรุ่นใหญ่ๆรวมถึงนะครับน้ำหนักนะครับมีค่อนข้างจะเยอะนั่นเองเจ้าตัว DJI Pocket สาม ตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามันเอามาตอบโจทย์ในงานส่วนนี้มากๆครับออกแบบมานะครับเหมาะสำหรับการใช้งานสำหรับ creator มากๆทั้งเริ่มต้นนะครับจนถึงโปรกันเลยทีเดียวครับก่อนที่เราจะไปดูรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้นำเข้าอย่างพิกซัสนะครับแล้วก็ร้านจัดจำหน่ายนะครับอย่าง Big Camera นะครับร้านกล้องที่มีสาขามากที่สุดในประเทศไทยนะครับมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขารวมไปถึงครับช่องทางออนไลน์ทั้งเจ้าตัว big camera dot co dot th นะครับรวมถึงนะครับทางเจ้าตัว Shopee แล้วก็ Lazada ของทาง Big Camera นะครับก็ไปดูกันได้นะครับกับร้าน Big Camera เนาะก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับในคลิปนี้นั่นเองครับในรีวิวนี้นะครับผมคงไม่ได้เน้นพูดนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัวสเปคนะครับเพราะว่ากล้องตัวนี้มีความรู้สึกว่าเป็น new user มากๆนะครับน่าจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยสนอะไรสเปคมากมายนะครับแต่ผมจะสอดแทรกนะครับไปให้เรื่อยๆนะครับแล้วก็อธิบายนะครับในจุดนั้นๆนั่นเองครับเรื่องแรกที่อยากจะพูดถึงครับก็คือระบบเจ้าตัว Active Track นะครับ หกจุดศูนย์ สำหรับเจ้าตัวนี้ Active Track หกจุดศูนย์ เป็นยังไงนะครับคือมันจะไประบบ tracking หน้าของเราเนี่ยแหละครับพอตัวนี้มัน track ได้ใช่ไหมเอ่อ Active Track นะครับ Enable ตัวกล้องนะครับมันจะตามตัวเราเลย แม้ว่าเรานะครับจะมีกล้องนะครับอยู่ตามแล้วก็ตัวเนี้ยตัวเครื่องเลยนะครับเราจะไม่ได้ขยับตาม ซึ่งมันสามารถติดตามนะครับได้ดีมากๆ จริงๆแล้วนะครับต้องบอกเจ้าตัว Active Track ตัวนี้นะครับมันจะเน้นใช้งานนะครับในเจ้าตัว drone ในการ tracking ต่างๆ แต่ก็ด้วยความนะครับเป็นเทคโนโลยีของ DJI นะครับ DJI ก็เอามาใส่นะครับในแทบจะทุกๆรุ่นเลยนั่นเองครับบอกเลยว่าตัวนี้มีความฉลาดอย่างมาก เช่น ผมวางไว้แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วผมแบบหลบอะไรเงี้ยหลบเนี่ยมันก็สามารถยังตาม track นะครับได้แบบง่ายๆมากๆ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในการใช้งานคือการ tracking อ่ะมันฉลาดมากๆ แล้วก็ที่สำคัญผมอยากจะให้ดู สมมุติเราใช่ไหมครับเลื่อนให้ตัวหน้าของเราอ่ะมันอยู่ด้านขวานะครับของเจ้าตัวเฟรมอ่ะตัวกล้องนะครับมันก็จะพยายามนะครับให้เราอยู่ด้านขวาตัวเฟรมตลอดเวลาเออซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เออมันฉลาดมากๆ คือบางทีเราไม่ได้อยากให้ตัวเองอ่ะอยู่ตรงกลางตลอดเวลาใช่ไหมครับ บางทีแบบเฮ้ยอยากให้เห็นวิวฝั่งซ้ายอะไรพวกเนี้ยซึ่งต้องบอกนะครับว่าเจ้าตัว Active Track หกจุดศูนย์ ตัวเนี้ยมันสามารถทำงานได้ดีมาก แล้วก็อันนี้ต้องชื่นชมนะครับทาง DJI จริงๆว่าเฮ้ยมันพัฒนานะครับมาดีมากๆครับ มาพูดถึงด้านงานวิดีโอกันบ้างครับของเจ้าตัว DJI Pocket สาม ตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับสามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดนะครับที่เจ้าตัว โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ Full เอช ดี นะครับที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับถ้าใครนะครับต้องการใช้งาน slow motion นะครับก็มีโหมด slow motion นะครับให้เราเลือกใช้ได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ Full เอช ดี สอง ร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส นั่นเองครับในโหมด slow motion ส่วนตัวนะครับอยากแนะนำว่าให้ลองศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับในการใช้งานของตัวเอง เพราะว่าหลายๆคนต้องการเอาไปใช้ slow motion ก็โอเคแหละใช้ ห้าสิบ เฟรม ใช้ ร้อย เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ก็ว่ากันไปแต่สำหรับคนทั่วไปนะครับผมมองว่า ยี่สิบห้า เฟรมนะครับถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆแล้ว โดยที่คุณอาจจะไม่ต้องเอาไป slow motion ด้วยซ้ำสำหรับการทำงานคอนเทนต์นะครับแบบคุณนั่นเอง แล้วก็ โฟร์ เค จริงๆ หลายๆคนผมมองว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้นะคือ โฟร์ เค มันก็ดีแหละครับมันคมชัดมากกว่าแต่บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยถ่าย TikTok นู่นนี่มันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นนะครับในการที่คุณจะต้องเปลือง memory ขนาดนั้น ซึ่งการที่คุณถ่าย Full เอช ดี ตัวเนี้ยมันก็จะลดความร้อนนะครับแล้วก็ลดปริมาณเมมที่คุณต้องใช้ด้วยนั่นเองครับก็ลองไปศึกษากันดูนะครับว่าเฮ้ยคุณต้องการใช้งานไหม แต่ถ้าพูดถึงนะครับในงานของผมส่วนใหญ่ผมงานนะครับจะ based on เจ้าตัว โฟร์ เค นั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยตอบโจทย์ผมมาก เพราะว่าหนึ่งนะครับมันได้ โฟร์ เค ที่มีละเอียดนะครับที่ค่อนข้างจะดี bitrate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมกนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็น bitrate ที่เยอะมากๆ แล้วก็ได้ สี่สิบ บิต สี่สิบ บิตคืออะไร สี่สิบ บิตคือเอาไว้เจ้าตัว grading สีนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีสีทั้งสีปกตินะครับสี เอช แอล จี เอช แอล จี ก็จะเป็นสีนะครับที่เอาไว้ทำ เอช ดี อาร์ แล้วก็มีสีนะครับที่เป็นเจ้าตัว D-Log M จะเป็นเจ้าตัว สิบ บิต ซึ่งเจ้าตัว D-Log M ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกึ่ง Log ที่เราสามารถเอาไปทำ grading สีแบบที่เรานะครับต้องการได้เลย ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกเนอะมันรองรับนะครับทั้งในแง่ว่า new user นะครับรวมถึง user ระดับโปรตัวนี้นะครับตอบโจทย์มากๆ ที่สำคัญใครที่อยากเอาไป grading สีนะครับตัวนี้สามารถลดนะครับเจ้าตัว sharpness แล้วก็ noise reduction ได้ด้วยนั่นเองครับคือตอบโจทย์นะครับในการใช้งานมากๆ สิ่งที่มันเจ๋งมากๆนะครับของเจ้าตัว DJI Pocket สาม ตัวนี้นะครับก็คือเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วนั่นเองครับซึ่งถือนะครับว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่มากสำหรับกล้องไซส์นี้เพราะว่าปกติใน หนึ่ง นิ้วใช่ไหมครับมันจะอยู่ในพวกแบบ Sony ไอ เอ็กซ์ ร้อย Sony ซี บี วัน อะไรพวกนี้ ตัวนี้ได้เซ็นเซอร์ขนาดใกล้เคียงนะครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony ที่เป็นกล้อง compact เลย ก็ตัวนี้จะได้เลนส์นะครับที่เจ้าตัว ยี่สิบ มิล เอฟ สอง ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันมีเจ้าตัวอะแดปเตอร์แปลงด้วยนะ เปิดให้ดู มันจะมีเจ้าตัวอะแดปเตอร์นะครับแปลงเป็น สิบห้า มิล ซึ่งความเจ๋งของมันปกติถ้าคุณใช้เจ้าตัว wide converter ใช่ไหมครับ มันจะลด f เช่นอ่ะจาก เอฟ สอง มันจะเหลือ เอฟ สองจุดแปด แต่ถ้าคุณแกะไปแบบนี้มันจะเป็น สิบห้า มิล แต่ f นะครับยังเป็น เอฟ สอง อยู่ ซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเจ๋งนะครับต่อการใช้งานมากๆนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเหมาะสำหรับคนคอนเทนต์เดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นลักษณะ YouTube Short Facebook Reel นะครับรวมถึง TikTok นะครับซึ่งก็จะต้องใช้นะครับในคอนเทนต์ที่เป็นเจ้าตัวแนวตั้งนั่นเอง ตัวนี้สามารถบิดนะครับมาเป็นแนวตั้งได้เลย ซึ่งตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสามารถถ่ายนะครับได้สะดวกมากๆ แต่ความละเอียดนะครับจะจาก โฟร์ เค จะลดนะครับเหลืออยู่ที่ สาม เค โดยเฟรมตัวนี้นะครับคือด้วยความที่กล้องเป็นแนวนอนใช่ไหมมันก็จะ crop frame นะครับตรงกลางให้มันเป็นนะครับเจ้าตัวแนวตั้งนั่นเอง ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีครับ แต่ข้อเสียคือมันอาจจะกว้างไม่สุด ซึ่งข้อดีนะครับคือเวลาที่เราอยู่ขอบขอบภาพเวลาเราใช้แนวตั้งใช่ไหมครับมันจะไม่ยืดนะครับแต่ทั้งนี้นะครับมันก็จะเสียรายละเอียดนะครับ resolution ลงไปนั่นเองเหลือแค่ สาม เค แต่อย่างที่บอกครับดูความจำเป็นของเราเนาะบางคนไม่ได้จำเป็นต้องใช้ สาม เค ด้วยซ้ำใช้ Full เอช ดี นะครับตัวนี้ทั้งแนวตั้งแนวนอนก็ตอบโจทย์นะครับได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับแต่อย่างไรดีครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเนาะเพราะอย่าง DJI Mini สี่ Pro นะครับมันก็สามารถปรับกล้องนะครับเป็นเจ้าตัวแนวตั้งด้วยนั่นเองครับอันนี้นะครับผมจะลองเทียบนะครับระหว่างการที่คุณใช้เจ้าตัว Ultra Wide นะครับตัวนี้ซึ่งทาง DJI นะครับเคลมว่ามันจะแปลงนะครับเจ้าตัวนี้เป็น สิบห้า มิลจาก ยี่สิบ มิลที่เราใช้กันอยู่เป็น เอฟ สอง ซึ่งอ่ะเนี่ยผมใส่ให้ดูเลยนะครับนี่คือความต่างของมันประมาณนี้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีความกว้างขึ้นแหละแต่มันไม่ได้กว้างขึ้นนะครับขนาดเป็น สิบห้า มิลน่าจะมาแบบ สิบเจ็ด สิบแปด มิลเท่าที่ผมได้รู้สึกนะครับไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นโดยผมนะครับก็ไม่ได้นะครับขยับเจ้าตัวมือเลยโดยระยะผมนะครับกับเจ้าตัว Pocket นะครับก็จะพอๆกับเดิมนั่นเองครับตอนนี้นะครับเราก็มาลอง test นะครับเจ้าตัวเลนส์ Ultra Wide เหมือนเดิมนี่แหละแต่เราใช้นะครับเป็นเจ้าตัวแนวตั้งซึ่งต้องบอกนะครับว่ามันจะเห็นผลได้ชัดเจนมากกว่ามากๆนะครับเพราะว่ามันมีการ crop ด้านข้างมานี่ถ้าผมใส่เข้าไปนะครับปุ๊บมันก็จะประมาณนี้ก็จะมีความกว้างนะครับขึ้นแบบเห็นได้แต่ก็จะเหมือนเดิมครับผมยังไม่ได้รู้สึกนะครับว่ามันจะเป็นเฟรมนะครับประมาณ สิบห้า มิลนั่นเองครับอ่า ถอดออก แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปนะครับก็จะประมาณนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างจะชอบมากๆของเจ้าตัว DJI Pocket 3 ตัวนี้นะครับก็คือการวัดแสงของมันครับการวัดแสงของมันโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะเน้นที่หน้าเราเป็นหลักนะครับอันนี้ผมเปิด Active Track ด้วยเนาะซึ่งเนี่ย มันจะเน้นที่หน้าเราหน้าเรานะครับมันก็จะสว่างตลอดเวลาแต่ข้างหลังมันจะโอเวอร์แล้วก็มืดนะครับซึ่งถ้าเราตามแสงเนี่ยมันก็จะพอดีนะครับสบายๆดีมากๆเลย นี่ตอนนี้ผมเปิด Ultra Wide อยู่นะแล้วก็ถ้าเรานะครับปิดเจ้าตัว Active Track ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ปิดนะครับทั้งหมดเลยก็คือระบบช่วยให้มันแบบ detect ใบหน้านู่นนี่นะครับมันก็ยังคงนะครับพยายามทำให้ตัวเราอ่ะมันโอเคมากที่สุดโดยไม่ได้สนใจนะครับฉากหลังมากนักต่างจากพวกที่เป็นพวก Action Cam นะครับมันจะเน้นที่ทั้งหน้าเรานะครับแล้วก็ฉากหลังให้มันพยายามสมดุลกันมากที่สุดซึ่งพอเวลาเราย้อนแสงครับมันไม่มีทางสมดุลกันอยู่แล้วไม่ส่วนใหญ่ก็จะสิ่งที่เราเจอก็คือข้างหลังนะครับก็จะสวยมากๆแหละแต่หน้าเรานะครับก็จะมืดไปเลยแล้วก็จะไปดึงนะครับค่อนข้างจะยากอาจจะต้องใช้ดูการดูแสงนะครับค่อนข้างจะเยอะแต่ถ้าใครใช้เจ้าตัว Pocket 3 ตัวนี้ไม่แทบไม่ต้องดูแสงเลยครับเพราะมันมักนะครับที่จะวัดแสงที่หน้าเรานะครับก่อนที่จะวัดแสงนะครับที่ด้านหลังนั่นเองครับ พามาดูรอบตัวครับของเจ้าตัว DJI Pocket 3 กันนะครับก็ต้องบอกว่าสามารถพกนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายมากๆเพราะว่าขนาดถ้าเราเทียบกับสมาร์ทโฟนนะครับก็จะมีขนาดแบบค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับอยู่พอสมควรเลยนั่นเองน้ำหนักนะครับค่อนข้างจะเบานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดสองนิ้วการควบคุมต่างๆตัวนี้จะจอยสติ๊กนะครับควบคุมซ้ายเอ่ยขวาเอ่ยนะครับรวมถึงสลับกล้องตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับฟลุ๊ปฟลุ๊ปแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับปุ่ม Record ถ้าเรากดค้างนะครับตัวกล้องก็จะปิดให้เราเลยนี่ฟลุ๊ปการเปิดนะครับจริงๆเราสามารถนะครับเปิดตรงนี้ได้เลยฟลุ๊ปนะครับนี่แล้วก็จะเปิดแต่ถ้าเราปิดนะครับเราก็สามารถปิดได้เช่นกันแต่ถ้าเราถ่ายแนวตั้งเราต้องกด continue ก่อน เนาะเมื่อกี้ผมกดไม่ทันนะครับ ตัว gimbal ตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด สาม แกน แล้วก็ให้เราสามารถเลือกนะครับได้โดยโหมดนะครับอยู่ตรงนี้ฟึบก็จะมีนะครับเจ้าตัว follow นะครับก็จะตามซึ่งเป็นการใช้งานนะครับแบบเจ้าตัว default เลย มีเจ้าตัว tilt lock นะครับ ตัวนี้สิ่งที่มีความแตกต่างกันก็คือ ตัวนี้มันจะรักษาระนาบนะครับแนวนอนให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเจ้าตัว เอฟ พี วี นะครับ มันก็จะสั่งตามเราเลยนั่นเอง จะแบบไปตามเราแค่มันจะทำให้นะครับเจ้าตัว gimbal มันนิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้ครับก็จะเป็นสิ่งที่แตกต่างแล้วก็เรานะครับควรจะเรียนรู้นะครับในการใช้งานเอาไว้นั่นเองครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น speed นะครับว่าเฮ้ยอยากให้เจ้าตัว gimbal นะครับมันเร็วมันช้าอะไรยังไงก็แล้วแต่คนชอบเลย ถ้าอยากได้แบบ feel แบบสมาร์ทโฟนอ่าเร็วๆนะครับก็ต้องเป็น fast นะครับแต่ต้องการนะครับแบบ cinematic เน้นๆนะครับก็อาจจะต้องเป็น slow นะครับให้ gimbal มันไปตามช้าๆนั่นเองครับก็ส่วนตัวแล้วผมจะเปิดนะครับเจ้าตัว default ไว้มาให้มันเร็วไปหรือมันช้าไปนั่นเองครับไมโครโฟนตัวนี้นะครับก็จะรองรับนะครับสองตัวพร้อมกันเข้าไปที่เจ้าตัว wireless mic ได้เลยนะครับถ้าเราเปิดนะครับมันก็จะ sync ให้เรานะครับอัตโนมัติเลยแล้วก็บอกแบตเตอรี่เนาะว่าแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็สไลด์นะครับลงไปด้านล่างก็จะมีฟีเจอร์นะครับที่เราสามารถปรับแต่งได้ว่าเฮ้ยเราอยากได้ low cut ไหม record เป็น สามสิบสอง บิตไหม แล้วก็ format นะครับว่าเฮ้ยเสียงนะครับที่อยู่ในตัวเนี้ยมันใช้งานนะครับได้นานแค่ไหนแล้วนั่นเองครับโหมดโฟกัสตัวนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัว Single นะครับ Continue แล้วก็ Continue ก็คือไปไปมาๆเนาะแล้วก็ Product Showcase นะครับก็จะเน้นลักษณะที่เออถ้ามีของอยู่ด้านหน้ามากที่สุดนะครับมันก็จะโฟกัสในส่วนนั้นนั่นเองครับเรามาพูดถึงเจ้าตัวไมโครโฟนกันบ้างนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้คลิปของเรานะครับมันน่าดูนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีไมโครโฟนนะครับทั้งหน้าแล้วก็ทั้งหลังเลยครับ สามารถปรับโหมดได้ว่าเฮ้ยเราอยากได้เสียงจากด้านหน้าเสียงจากด้านหลังหรือเสียงจากรอบตัวนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในลักษณะที่เป็นแบบ basic เบื้องต้นมากๆนั่นเอง แต่ถ้าใครอยากใช้งานโหดๆนะครับก็จะมีเซต Creator Combo ที่จะมีเจ้าตัว DJI Mic สอง ตัวนี้เข้ามาด้วย ซึ่งดีไซน์ก็ต้องบอกว่าดีไซน์มันสวยมากๆ แล้วก็สเปคนะครับมันให้มาเต็มมากๆ เพราะว่าตัวนี้สามารถปรับนะครับ record เสียงได้ แล้วก็เสียงนะครับเป็นระดับ สามสิบสอง บิตเลยนั่นเอง สามารถเอาไฟล์นะครับไปทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมี dynamic มากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเจอเสียงที่ต่ำเกินไปนะครับหรือเสียงที่มันแตกเล็กๆน้อยๆตัวนี้ก็สามารถแก้ได้ถ้าคุณ record เสียงเอาไว้เนาะ โดยตัวนี้นะครับเราสามารถต่อ DJI Mic สองนะครับได้ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน ถ้ามันมีขายแยกในอนาคตเนาะสามารถต่อได้ รวมถึงถ้าใครนะครับไม่ได้อยากมีงบใช้เจ้าตัวนี้ ต้องการใช้นะครับเจ้าตัวที่เป็นเจ้าตัวไมค์ที่รองรับพวก Type C หรือพวกเนี้ยเราสามารถเสียบนะครับเจ้าตัว Type C ของเจ้าตัวเนี้ยแล้วก็ต่อกับเจ้าตัวไมโครโฟนรุ่นปกตินะครับไม่ว่ารุ่นไหนก็ได้ที่รองรับการส่งสัญญาณผ่านเจ้าตัว Type C ได้เลยไม่มีปัญหานะครับรวมถึงเจ้าตัว DJI Mic ตัวแรกก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้นะครับผมมาลอง test นะครับเสียงที่คุณจะได้จากเจ้าตัว DJI Pocket สาม ครับตอนนี้ไม่ได้มีเสียงรบกวนอะไรมีเสียงนกนะครับเล็กๆ ซึ่งตอนนี้ผมได้ใช้ไมค์นะครับที่อยู่กับเจ้าตัว DJI Pocket สามนั่นเอง ผมจะสลับนะครับมาเจ้าตัวนี้ถ้าเราเปิดมันจะ connect ให้เราเลย ตอนนี้นะครับเสียงที่คุณจะได้ยินนะครับก็จะเป็นเสียงจากเจ้าตัว DJI Mic สอง ตัวนี้ครับก็ตัวนี้รองรับนะครับการ record เสียงที่ สามสิบสอง บิตเราสามารถกด record ได้เลย อย่างนี้มันจะขึ้นตัวสีแดงนี้ แต่ถ้าเราไม่ record นะครับมันจะไม่มีสีแดงตรงนี้ ตอนนี้มีเสียงนกนะครับที่ดังเพิ่มเข้ามาจากเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่คุณจะได้เห็นว่าเฮ้ยเสียงที่ได้จากเจ้าตัว DJI Mic เป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าดีมากๆ แล้วก็เทียบนะครับกับเวลาที่คุณไม่ได้มีเจ้าตัว DJI Mic มันเป็นยังไงบ้างก็จะประมาณนี้ครับ พูดถึงการทำงานนะครับที่เป็นลักษณะวิดีโอกันเยอะแล้วนะครับ เราพูดถึงการทำงานที่เป็นภาพนิ่งกันบ้าง ตัวนี้มีโหมดถ่ายภาพนะครับที่เราสามารถถ่ายภาพได้ทั้งแบบปกติแล้วก็โหมดพาโนรามาถามว่าแนะนำไหมอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมรู้สึกว่าการใช้สมาร์ทโฟนอย่างมือถือมันสามารถทำงานนะครับได้ง่ายกว่านั่นเองครับ โดยผมจะสาธิตนะครับการทำงานจริงๆให้ดูเนาะสมมุติเราต้องการถ่ายเฟรมนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อยากให้มันนิ่งๆอ่ะคือตัว gimbal มันยากมากนะครับที่มันจะนิ่ง ซึ่งการใช้งานนะครับบนโทรศัพท์มือถือนะครับมันทำงานได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเราพูดถึงนะครับว่าเฮ้ยมันทำงานได้แค่ไหนนะครับตัวนี้มีเจ้าตัว raw file นะครับแล้วก็จะเปกไฟล์ในตัวสามารถโฟกัส continue ได้ ถามว่ามันมันทำงานได้ไหมมันสำหรับภาพนิ่งมันทำงานได้แหละแต่สำหรับผมแล้วมันอาจจะไม่ได้เหมาะแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับสักเท่าไหร่เพราะว่า gimbal มันมีความแบบขยับเขยื้อนนะครับไปตลอดเวลาเราอาจจะไม่ได้เฟรมนะครับที่เราถูกใจนะครับมากขนาดนั้นเอง ผมแนะนำว่าไปใช้โทรศัพท์มือถือนะครับจะสะดวกนะครับในการใช้งานมากกว่านั่นเองครับเรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องนึงที่หลายๆคนอาจจะกังวลนิดนึงนะครับก็คือในด้านของเจ้าตัวแบตเตอรี่นั่นเอง ตัวนี้อ่ะผมถอดให้ดูนะครับแค่ตัวเนี้ยตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับสามารถใช้งานนะครับเขาเคลมได้ว่าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก นาทีหรือประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ ใช้งานจริงครับชั่วโมงครึ่งสบายๆนะครับใน โฟร์ เค ไม่ต้องเป็นกังวลอะไร สามารถชาร์จนะครับได้เร็วนะครับโดยจากนะครับไม่มีแบตนะครับไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สิบหก นาที แล้วก็ถึงเต็มนะครับประมาณ สามสิบสอง นาทีครึ่งชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งเป็นการชาร์จนะครับที่เร็วมากแต่คุณก็ต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับเช่นเจ้าตัว พี ดี สี่สิบห้า วัตต์ขึ้นไปนะครับถึงจะรองรับการทำงานระดับนี้นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าใช้คำว่า power bank ก็ได้ครับจะมาในเซตเจ้าตัว Creator Combo ก็เป็นตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เสียบชาร์จนะครับได้ ซึ่งตัวนี้ก็ยืดอายุเรานะครับออกไปได้พอสมควรเลย แต่แบตเตอรี่นะครับก็จะไม่ได้มีความจุใหญ่นะครับกับเท่าเจ้าตัว Pocket สาม ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับเมื่อชาร์จผ่านตัวนี้มันจะชาร์จช้าลง เป็นสิ่งที่เออคุณต้องรู้ไว้ถ้าคุณต้องการชาร์จเร็วคุณต้องชาร์จโดยตรงนะครับผ่านเจ้าตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีนะครับเจ้าตัวแท่นก็สามารถเสียบไปได้แล้วก็ชาร์จเร็วผ่านตัวนี้ก็สามารถชาร์จเร็วนะครับได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับเรื่องที่คุณต้องควรระวังนะครับกับการใช้ DJI Pocket สาม ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นเรื่องของเจ้าตัว gimbal ตัวนี้ครับคือตัว gimbal ตัวนี้ไม่ว่าจะจริงๆต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็น gimbal ตัวไหนนะครับพอมันเล็กระดับเนี้ยมันอาจจะมีอาการที่มันจะพังได้เร็วนะครับเพราะว่าบางทีเราเก็บนู่นนี่ปุ๊บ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 นะครับมันก็อาจจะต้องระวังนะครับในการใช้งานนิดนึงเนาะคือมันไม่ได้พังง่ายขนาดนั้นหรอกครับแต่ผมเชื่อนะครับว่ามันก็จะมีโอกาสนะครับที่มันมีโอกาสพังกว่าเทียบกับ Action Cam หรืออะไรพวกนี้นะครับมากกว่านั่นเองเป็นสิ่งที่คุณต้องระวังเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้พังง่ายๆขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องรู้นั่นเองโดยราคาครับของเจ้าตัว DJI Pocket สาม ตัวนี้นะครับจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ก็จะได้เซตตัวนี้เลยครับ มีเจ้าตัว DJI Pocket ใช่ไหมครับ มีเจ้าตัว Mini Handle ตัวนี้นะครับ ก็เออตัวเนี้ยมันจะช่วยให้เรานะครับสามารถจับได้ถนัดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ใครนะครับที่ซื้อเจ้าตัว Creator Combo ก็จะมีเจ้าตัว Battery Handle ตัวนี้มาให้ มีเจ้าตัว Mini Tripod ตัวนี้มาให้นะครับ มี DJI Mic ตัวนี้มาให้ มี Windscreen ตัวนี้ได้ มีเจ้าตัว Magnetic นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวกระเป๋าตัวนี้มาให้เพิ่ม รวมถึงเจ้าตัว Wide Angle Lens นะครับที่แปลงนะครับเจ้าตัว ยี่สิบ มิลเป็น สิบห้า มิล โดยการที่เรานะครับแปะเข้าไปเท่านี้แค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถใช้งานนะครับได้แบบสบายๆแล้ว ซึ่งใครที่ต้องการใช้งานโหดๆนะครับ ผมรู้สึกว่าก็ซื้อนะครับเจ้าตัว Creator Combo ไปเลย ก็จะเหมาะสมนะครับมากกว่านั่นเองครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวรีวิว DJI Pocket 3 ตัวนี้ Creator Combo นะครับบอกเลยว่าเหมาะการทำงานนะครับสำหรับเจ้าตัว Creator พอสมควรเลย แต่ก็จะมีบางสิ่งครับที่คุณต้องเรียนรู้ไว้นะว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนสมาร์ทโฟนแบบที่คุณใช้หรือเหมือนกล้องใหญ่นะครับ บางอย่างถือว่าเป็นข้อจำกัดแต่ overall โดยรวมนะครับต้องบอกว่าเจ้าตัว Pocket สาม ตัวนี้มันน่าใช้มากๆ ทั้งสำหรับคนถ่ายวิดีโอสำหรับ Creator นะครับหรือว่าสำหรับ Vlogger ตัวนี้นะครับตอบโจทย์มากๆครับใครนะครับที่สนใจเจ้าตัว DJI Pocket สาม ตัวนี้นะครับก็มองหาตัวแทนจำหน่ายนะครับอย่างพิกซันนะครับในร้าน Big Camera นะครับทุกสาขากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศครับ รวมถึงนะครับเจ้าตัวเว็บไซต์ big camera dot co dot th แล้วก็ Shopee Lazada Big Camera ครับก็ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับเจ้าตัว DJI Pocket สาม ตัวนี้ที่ร้าน Big Camera สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับในการรีวิวเจ้าตัว DJI Pocket สาม ตัวนี้ผมคิดว่าในอนาคตนะครับผมน่าจะสนุกกับการทำคอนเทนต์นอกบ้านนะครับมากขึ้นมากๆครับเมื่อได้เจ้าตัว Pocket สาม ตัวนี้มานั่นเองครับใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะให้ช่อง The Peak ของผมด้วยสวัสดีเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ